ใครที่กำลังเล่นเวทเทรนนิ่งโดยมีเป้าหมายที่จะสร้างกล้ามเนื้อพัฒนารูปร่างและความแข็งแรงของตัวเอง พวกเราอยากแนะนำให้ดูวิดีโอนี้ให้จบ เพราะพวกเรามี สาม ความเชื่อที่ไม่เป็นจริงเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อที่ควรถูกทิ้งไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ มาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ เพื่อที่ทุกๆคนเนี่ยจะได้ไม่โฟกัสผิดจุด ไม่เสียเวลาในการพัฒนากล้ามเนื้อและรูปร่างของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
ความเชื่อแรกที่ไม่เป็นจริงเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อ คือความเชื่อที่ว่ายิ่งเราปวดล้ากล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ ยิ่งเราดอมมากเท่าไหร่เนี่ยหลังจากเวทเทรนนิ่งนั่นแปลว่าเราจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดี ได้เยอะกว่าถ้าเราปวดน้อยหรือว่าไม่ค่อยปวดเลยค่ะ บางคนเนี่ยเครียดถึงขั้นที่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยเราไปเล่นแล้วเราไม่ปวดไม่ล้า จะรู้สึกว่าเราเล่นได้ไม่มีประสิทธิภาพ สร้างกล้ามเนื้อไม่ได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตาม พวกเราก็ต้องบอกว่าความเชื่อนี้เนี่ยมันไม่เป็นจริงค่ะ จากงานวิจัยหลายชิ้นล่าสุดเนี่ยมันชี้ให้เราเห็นจริงๆค่ะว่า อาการปวดหรือว่าดอมเนี่ยมันไม่ได้เอื้อให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อมากเท่าที่เราคิดเลยค่ะ หรือแทบจะไม่ใช่ตัวชี้วัดสำคัญเลยก็ว่าได้สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ว่าอาการปวดหรือว่าดอมเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า muscle damage ค่ะ ซึ่ง muscle damage นะคะ มันเป็นหนึ่งใน สาม กลไกที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อได้ค่ะ ซึ่ง สาม กลไกที่กำลังพูดถึงนี้ นอกจาก muscle damage แล้วมันก็จะมี mechanical tension แล้วก็ metabolic stress ค่ะ
อย่างไรก็ตามจาก สาม กลไกนี้นะครับ Muscle Damage เนี่ยเป็นกลไกที่เรียกได้ว่ามีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อน้อยมากๆ จนเรียกได้ว่าแทบไม่มีนัยสำคัญเลยครับ เมื่อเทียบกับกลไกอย่าง Mechanical Tension หรือการที่เราค่อยๆพัฒนาความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อเราต้องเจอกับความท้าทายที่มากขึ้นเรื่อยๆ หรือการทำ Progressive Overload นั่นเองครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเราปวดล้ากล้ามเนื้อหรือดอมมากๆเนี่ย มันอาจจะส่งผลเสียอย่างมากกับการพัฒนาความแข็งแรงของเราในการฝึกครั้งต่อไป จนทำให้เราไม่สามารถทำ Progressive Overload ได้เลยครับ สรุปนะครับ อาการปวดล้ากล้ามเนื้อหรือดอมหลังจากการเวทเทรนนิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แต่เราไม่ควรโฟกัสหรือวัดคุณภาพของ Workout และความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อของเราด้วยความปวดล้าของกล้ามเนื้อหลังจากการเล่นเวทนะครับ ถ้าเป้าหมายของเราคือการสร้างกล้ามเนื้อให้เราโฟกัสที่การพัฒนาความแข็งแรงในการเล่นท่าต่างๆ คอยทำ Progressive Overload ให้ได้เรื่อยๆ แล้วเราจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับ
ความเชื่อที่สองที่ไม่เป็นจริงเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อ คือความเชื่อที่ว่าเราจะต้องทำให้กล้ามเนื้อเราตกใจอยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะให้มันเสริมสร้างได้ดีที่สุดค่ะ คือหลายๆคนเนี่ยจะเชื่อว่าถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ดีที่สุดเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนท่าหรือว่าโปรแกรมบ่อยๆค่ะ เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อตกใจ มันจะได้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันไม่เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำด้วยค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยหลักๆมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า mechanical tension ซึ่งก็คือแรงที่กระทำกับกล้ามเนื้อของเราจากน้ำหนักหรือว่าแรงต้านขณะที่เราออกกำลังกายค่ะ
ต้องบอกว่ายิ่งกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเจอน้ำหนักหรือแรงต้านที่มากขึ้นเรื่อยๆเท่าไหร่ มันก็จะต้องปรับตัวให้มีขนาดใหญ่ขึ้นตาม เพื่อให้เราสามารถยกน้ำหนักหรือทนกับแรงต้านนั้นๆได้ครับ หมายความว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเล่นโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่ง แล้วพัฒนาให้ทุกๆท่าฝึกในโปรแกรมนั้นเนี่ยเราค่อยๆแข็งแรงขึ้นผ่านการเพิ่มจำนวนครั้งหรือน้ำหนักที่เล่นไปเรื่อยๆ สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าการทำ progressive overload นะครับ แล้วพอกล้ามเนื้อเราเนี่ยค่อยๆเจอแรงที่มากขึ้น มันจะเสริมสร้างขึ้นมาครับ ไม่ใช่การทำให้มันตกใจโดยการเปลี่ยนโปรแกรมหรือท่าที่เล่นทุกครั้งเลยนะครับ โดยแต่ละโปรแกรมเนี่ยเราควรจะเล่นไปประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์เลยครับก่อนจะเปลี่ยนใหม่ สรุปก็คือเราไม่ควรจะเปลี่ยนโปรแกรมหรือท่าที่เล่นบ่อยๆนะครับ ให้เราเล่นโปรแกรมหนึ่งแล้วพัฒนาความแข็งแรงให้ได้ในทุกท่าทุกสัปดาห์จนครบประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์แล้วเราค่อยเปลี่ยนโปรแกรมครับ รับรองว่ากล้ามเนื้อเราจะสร้างได้ดีอย่างแน่นอนครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงความเชื่อสุดท้ายที่ไม่เป็นจริงกันเนี่ย พวกเราขอคั่นเล็กน้อยค่ะ ว่าถ้าใครเนี่ยกำลังมีเป้าหมายอยากจะปั้นหุ่น พวกเราตอนนี้เปิดรับ online coaching ค่ะ พวกเราพร้อมดูแลทุกคนทั้งในด้านอาหารแล้วก็ด้านออกกำลังกายเลยค่ะ ถ้าสนใจสามารถ add ไลน์มาได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใน description มาก็ได้ค่ะ และความเชื่อสุดท้ายที่ไม่เป็นจริง คือความเชื่อที่ว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งแบบทีเยอะๆ น้ำหนักน้อยๆ จะทำให้คุณมีกล้าม lean ๆไม่ใหญ่ค่ะ คือคนหลายๆคนเนี่ยรวมถึงตัวพวกเราในสมัยก่อนด้วยนะคะ จะเชื่อว่าถ้าเราอยากมีกล้ามที่ lean เห็นได้ชัด ไม่ใหญ่มาก เราควรจะเล่นเวทเทรนนิ่งแบบทีเยอะๆ แต่ว่าใช้น้ำหนักน้อยๆค่ะ เช่นอาจจะเซตละ สิบห้า ครั้งขึ้นไปเป็นต้นค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย ถ้าใครอยากจะได้กล้ามเนื้อใหญ่ๆ แต่ว่าไม่ต้อง lean ไม่ต้องชัดมากเนี่ย ควรจะต้องเล่นเวทเทรนนิ่งแบบทีน้อยๆ แต่ว่าใช้น้ำหนักเยอะๆค่ะ อาจจะประมาณเซตละ ห้าถึงสิบ ครั้งไม่เกินนี้ค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่กล้ามเนื้อเราจะดูชัดหรือไม่เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งหรือว่าน้ำหนักที่เราเล่นเลยค่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ไขมันหรือว่า body fat ของเราค่ะ ยิ่งเรา body fat ต่ำเท่าไหร่ กล้ามเนื้อเราก็จะยิ่งดู lean ดูชัด เห็นได้ชัดมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งการจะลด body fat ได้เนี่ย คือเราจะต้องโฟกัสที่การกิน โดยการคุมปริมาณอาหารของเราให้มันอยู่ในภาวะ calorie deficit ให้นานมากพอ ควบคู่กับการเวทเทรนนิ่งอย่างถูกต้อง แล้วเราจะค่อยๆลดไขมันได้ แล้วกล้ามเนื้อก็จะ lean ชัดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วพวกเราก็อยากจะเสริมอีกนิดนึงนะครับว่าสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจะเล่นทีน้อยน้ำหนักเยอะหรือทีเยอะน้ำหนักน้อยมันก็สร้างกล้ามเนื้อได้ไม่ต่างกันเลยนะครับเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีหมดเลยครับจากการเล่นตั้งแต่ ห้า จนถึง สามสิบ ครั้งต่อเซตเลยครับคือเราเนี่ยสามารถเลือกจำนวนครั้งที่เราชอบที่จะฝึกได้เลยนะครับหรือจะฝึกในหลากหลายจำนวนครั้งก็ได้เช่นกันครับสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเป้าหมายของเราคือการสร้างกล้ามเนื้อก็คือเราจะต้องพัฒนาความแข็งแรง progressive overload ให้ได้ทุกๆท่าฝึก แล้วทุกๆเซตจริงของเราเนี่ยเราก็ต้องเล่นจนใกล้หมดแรงมากพอด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ควรเหลือแรงเล่นต่อมากกว่า สอง ครั้งเลยครับ ถ้าเป้าหมายของเราคือการสร้างกล้ามเนื้อให้ได้สูงสุดครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ สาม ความเชื่อที่ไม่เป็นจริงเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ